สวัสดีค่ะทุกคนชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูปลาช่อนผัดขึ้นฉ่าย เป็นเมนูง่ายๆที่วัตถุดิบก็ไม่เยอะ เสียเวลาเตรียมให้ยุ่งยากเลยค่ะปลาช่อนชิ้นใหญ่ผัดกับกลิ่นขึ้นฉ่ายหอมๆใครพร้อมแล้วก็จดสูตรและลงมือทำตามเจ๊กันได้เลย มาขั้นตอนแรกเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะนำขึ้นฉ่ายมาหั่นให้เป็นท่อนเท่าๆกันสรรพคุณของขึ้นฉ่ายช่วยทำให้เจริญอาหาร และช่วยลดความดันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนำพริกชี้ฟ้ามาหั่นแฉลบเอาในส่วนของเนื้อพริก หรือจะหั่นตามแบบเจก็ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำปลาช่อนที่ผ่านการล้างทำความสะอาดใส่ลงในภาชนะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบ แล้วคลุกเคล้าให้แป้งเนี่ยทั่วเนื้อปลาช่อนกันเลย จะช่วยให้เนื้อปลาช่อนกรอบค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะเทน้ำมัน ใช้ไฟกลางนำปลาช่อนที่เราชุบแป้งทอดกรอบลงทอดค่ะ ทอดให้เนื้อปลาช่อนมีสีเหลืองและกรอบ ปลาช่อนเป็นปลาน้ำจืดที่มีโอเมก้า 3 ค่อนข้างสูง จะไม่ทานเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะคะ ก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันสักหน่อยนะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอม ก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาช่อนที่เราได้ทอดเตรียมไว้ลงไป แล้วผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยค่ะ ใส่ขึ้นฉ่ายและพริกแดงจินดาลงไป แล้วผัดให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง เมนูปลาช่อนขึ้นฉ่ายเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักค่ะ เพราะขึ้นฉ่ายมีส่วนช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีนั่นเอง เมื่อผัดเสร็จแล้วก็ปิดไฟยกออกจากเตา แล้วตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับเมนูปลาช่อนผัดขึ้นฉ่าย เจบอกแล้วว่าทำง่ายมากจริงๆ อีกทั้งยังอร่อยรสชาติกลมกล่อมครบรสมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ยังไงก็ลองทำตามเจกันได้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ